สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอังคารที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะวันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นพันผือบางเรามาติดตามกันค่ะ จากภาพแรกภาพแผนที่อากาศผิวพื้นและตอนตีหนึ่งวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะเป็นตัว L สีแดงค่ะปกคลุมอยู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ต่อมาค่ะเป็นภาพท้ายดาวเทียมค่ะและตอนเก้าโมงเช้าวันนี้จะเห็นได้ว่าเช้านี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ค่ะโดยภาพรวมค่ะยังมีเมฆบางส่วนค่ะ ส่วนภาพเรดาร์ชุมพรค่ะและตอนเก้าโมงเช้าวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเช้านี้ค่ะในพื้นที่ของภาคใต้ตอนบนนะคะยังตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สทิงพระณเวลาล่าสุดนะคะจะเห็นได้ว่าเช้านี้ค่ะในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะคะก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรงนะคะปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านห่างฝั่งออกไปของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะแล้วก็นครศรีธรรมราชนะคะแนวโน้มกลุ่มฝนนี้ก็ค่อยๆเคลื่อนออกห่างฝั่งไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ปกคลุมอยู่บริเวณชายฝั่งของจังหวัดสตูลนะคะหลังจากนี้ไปก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดสตูลนะคะสตูลแล้วก็ทางด้านตอนบนของประเทศมาเลเซียต่อไปค่ะ รายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกสำหรับอุณหภูมิสูงสุดหลักว่าวัดได้ สามสิบหกจุดสี่ องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ ยี่สิบสามจุดห้า องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาแล้วก็ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเล็กว่าจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้จะเห็นได้ว่าเล็กว่าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตรวจวัดฝนได้ค่ะอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางนะคะตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงมานะคะจนถึงจังหวัดยะลานราธิวาสค่ะ แล้วก็สถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาวัดได้ สามสิบจุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทย ทำให้วันนี้ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่ค่ะ โดยในแต่ละจังหวัดนะคะเพชรบุรีค่ะการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็มีอากาศร้อนในช่วงกลางวันได้ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรแล้วก็สุราษฎร์ธานีนะคะมีฝนอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็จะมีอากาศร้อนในช่วงกลางวันได้ในบางพื้นที่ แล้วก็นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็จะมีอากาศร้อนในช่วงกลางวันได้ในบางพื้นที่ ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงกันด้วยค่ะ ลมที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยวันนี้นะคะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรได้ ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือกันด้วยความระมัดระวังแต่ก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยค่ะ คาดหมายสภาวะอากาศเจ็ดวันข้างหน้าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ค่ะ สำหรับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมาจนถึงสุราษฎร์ธานีนะคะในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้ค่ะการกระจายตัวฝนอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะตลอดเจ็ดวันข้างหน้านี้ค่ะการกระจายตัวฝนอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอังคารถึงห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็จบลงแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไว